สวัสดีครับพี่ๆก็วันนี้นะครับผมมีต้นไม้จัดชุดโปรสุดคุ้มนะครับเป็นต้นไม้โปรสุดคุ้มนะครับผมให้ดูต้นไม้ก่อน3ต้นนะครับ นี่นะครับ ต้นที่1เป็นเขาหินซ้อนนะครับต้นนี้เป็นเขาหินซ้อนต้นใหญ่นะครับพี่นี่นะครับ เทียบกับกระถางต้นใหญ่มากเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเขาหินซ้อนที่1นะครับอันนี้ครับมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นไม้ทรงสูงครับพี่ๆนะเป็นไม้เราปล่อยทรงสูงนะพี่ๆถ้าพี่ๆอยากได้แบบว่าเอาไปเข้าลวดนะครับพี่ๆพี่ๆเข้าลวดแบบนี้นะพี่นะนี่นะครับเอาไปกางออกแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าใครชอบแบบว่าทรงให้มันแบนๆนะครับเอาไปเข้าลวดได้เลยนะครับอันนี้ต้นที่1นะครับพี่ๆนี่ผมขออนุญาตวางไว้ก่อนนะครับพี่ๆนี่ อันนี้ต้นที่2นะครับแต่ว่าทีเด็ดเราอ่ะอยู่ต้นที่3นะครับพี่ๆนี่ต้นที่2นะครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นหินซ้อนนะครับต้นนี้เป็นเขาหินซ้อนนะครับดูดิครับโอ้โห ดูดิครับกิ่งฟูๆเลยฮะเห็นไหมฮะ กิ่งฟูๆเลยครับโอ้โห นี่นะครับนี่ อันนี้คือต้นที่2นะครับต้นนี้สวยสวยจริงๆครับ คือช่วงเนี้ยที่สวนฝนตกนะครับพี่ๆจริงๆไม้ชุดเนี้ยดอกดกทั้งชุดเลยนะครับดอกดกทั้งชุดเลยนะครับก็ช่วงนี้มันฝนตกก็เลย ดอกพึ่งร่วงไปครับดอกพึ่งร่วงไปก็เพิ่งแทงดอกนะครับอันนี้คือต้นที่2นะครับพี่ นี่ ส่วนต้นที่3นี่เป็นต้น นี่ทีเด็ดของเรานะครับพี่ๆนี่ ต้นนี้ต้องบอกว่าหายากมากเลยนะครับพี่ๆต้นนี้หายากจริง หายากยังไงครับพี่ๆนี่นะครับเป็นหินซ้อนนะพี่นะเป็นหินซ้อนนะครับต้นนี้แต่ว่าดูนี่ ขอบใบด่างครับพี่ ต้นนี้มันขอบใบด่าง เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ขอบใบด่างครับพี่ๆนี่ สวยงามมากเลยนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับคือดอกดกฮะดอกดกแต่ว่าอย่างที่บอกครับพี่ๆมัน ช่วงนี้ที่สวนฝนตกครับมันเพิ่งร่วงไปนะครับมันเพิ่งร่วงไปนะครับพี่ๆเห็นไหมฮะ นี่ ก็ขออนุญาตวางนี่นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูอีกทีนึงนะครับทั้ง3ต้นนะครับโอ้ มันเอียงน้อยหนึ่งนะครับเอียงนิดหน่อยนะครับผมให้ดูใหม่อันนี้ต้นที่3นะครับนี่ ต้นที่3นะครับ ต้นที่2นะครับ นี่นะครับ ทั้งหมด3ต้นนี้นะครับจัดโปรโมชั่นแบบว่า แบ่งกันไปเลี้ยงนะครับ 1,350 บาทรวมจัดส่งนะครับพี่ใครสนใจนะครับผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ ด้านล่างนะครับ หรือนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับ สะดวกให้ติดต่อทางไหนก็ลองคอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่ๆใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแบ่งปันเทคนิคดีๆนะครับก็ เห็นพี่ๆสอบถามกันเข้ามานะครับก็ ผมก็ลองจัดชุดแบ่งปันให้ดูนะครับพี่ๆหรือ ขอช่องทางการติดต่อก็คือข้างล่างนั่นแหละครับพี่ๆก็เดี๋ยว คุยกันนะครับพี่ๆก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ